โอ้ โอ้ ควันเว้ย โอ้สุดจัดประหลัดบอก ขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด โหดจัด น่าจะรอแมคโครครับ เพิ่งล้างมาเมื่อเช้า เปื้อนอีกแล้ว โอ้ย ดินนี้ดีมากเลยครับไม่ติดกระบะเลย โว้ โว้ โอ้ ควันโคตรเยอะ แข่งกับรีเมปเต็มระบบ อือหือ รถน้องเปียโนไป ต่อไฟมา น่าจะ เนี่ยสายมัน ลงกาวแล้วเนี่ย ไฟเดียวค้างครับ แต่ไม่รู้ครับ ต้องต้องไล่หา อาการแบบนี้น่าจะเป็นกับสายลงกาว เพราะว่าค้างข้างเดียวค้างข้างนู้น ผมลองลองดูแล้ว เออ ไม่ได้พันมาเทปครับแล้วสาย สายบวกมันลงกาวอ่ะโอ้โห อันตรายครับแบบนี้ ผมจะไม่ค่อยต่อนะพวกไฟอะไรเงี้ยเพราะว่า เวลาพลาด มา มันบางที พังไปมั่วซั่วเลย ทางที่ดีให้ช่างต่อดีกว่า พวกช่าง ช่างที่อู่อะ งานจะเนียนกว่าเราต่อเอง เราต่อเองมันก็ใช้ได้อยู่ แต่ต้องใช้เวลา แมคโครเรียกให้ลงไปแล้ว ลงได้นะสองคันเนี่ย หลบ ลงไปเสียบได้อย่างเยอะเลยตรงเนี้ย ทางแม่งโคตรโหดเลยเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนผมไม่สามารถจับได้ ต้อง จับพวงมาลัยครับ อู้ <laughs> โอ้ทางโคตรโหดเลยอ่ะอู้ ไปได้ไหมวะเนี่ย โอ้โห ทาง ยอมเลย ทางมันลื่นด้วยถ้ามันไม่ลื่นไปได้นะ อันนี้มันลื่น
引いてください。パーキングブレーキを引いてください。パーキングブレーキを引いてください。
ต้องการรถไถด่วน เพิ่งได้ห้าเที่ยวเองครับวันนี้ ห้าเที่ยว ดูร็อกกี้กันหน่อย โอ้ หาร่องต้องไปร่องดีๆอ่ะ โอ้ โอ้ สุดยอด ปลัดบอก สงสัยเอาไม้มาดัดฝาท้ายหรือเปล่า ทางโคตรโหดครับ อู้ มีแต่คันโหด
パーキングブレーキを引いてください。パーキングブレーキを引いてください。パーキングブレーキを引いてください。
ไปเลย พ้นแล้ว โอ้พุ่งหลาวครับ ไหวอยู่ล็อกแปดอีอ่ะไม่หมดหรอก โอ้ โอ้อันตรายครับแบบนี้ <coughs> ถ้าเกิดคันนี้ถอยคันนี้ถอย โอ้โหชนกันเลยครับ โอ้แล้วผมจะไปรอดไหมเนี่ยโอ้โห เสียวเลยต้องหาลายดีๆอ่ะ โอ้โห แปด อี แปด อี กับแปด อี มาดูสิ ว่า <laughs> จะรอดไหม remap ที่เดียวกันแต่รถผมมีเทอร์โบครับ โบใหญ่กว่ามาดูโบใหญ่โบใหญ่กับโบเดิม มาชมครับโบใหญ่จะรอดหรือเปล่าโบใหญ่ <laughs> ฮ่า แต่ผมว่าน่าจะ สูสีว่ะเพราะว่าเที่ยวเมื่อกี้ก็เกือบครับเที่ยวเมื่อกี้เกือบหมด สูสีครับ คนจะมาอีกแล้ว มา โอ้จานนัน ตัก ใส่เต็มกล่องเลยนะเนี่ยโอ้โห แกล้งผมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อู้โคตรเยอะเลยอ่ะ ดูโบใหญ่ครับ นี่ซัดไม่ลื่นแล้วมา จัดให้ โอ้ แจ๋ว <laughs> รอดได้ยังไงครับเนี่ย <laughs> ยังงงเลยอ่ะ ว่าจะผ่อนคันเร่งแล้วเพราะว่ากลัวแหนบหักมันโดด แต่ลืมไปว่ามีโชคอยู่ข้างหน้ามันโดดครับทีนี้ เราใส่โชคมามันก็มาตอนแรกมันจะโดดสองครั้งเนาะตึกตึกทีนี้มันโดดครั้งเดียวครับมันลงบลุ๊บแค่นี้พอ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ bye bye ครับไว้เจอคลิปหน้าครับ บันเทิงครับบันเทิง <laughs> เจอทางนี้ชอบ